โอเคครับ มาต่อกันด้วย part สองเลย part นี้อาจจะมีเสียงรบกวนมากมายนะครับ ไม่รู้อะไรมั่งมั่วอยู่เนี่ย
เออ
โอ้กระตุกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอัพลง YouTube ไปด้วย โอเค โอเค มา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 
เออ โอ้
เดี๋ยวก็คงหายกระตุกแล้วแหละครับ
ไหวไหม คุณตั้งไง
แลนป้อนกูดิอ๋อไม่ต้องหรอกกูเค็มที่มือ ปัง โอ้โห ชอบมากเลยฉาก slow motion โรตีกรอบร้อนนะ
เอาครับเราจะมาทำ walkthrough นะครับ
มึงไม่ต้องมา walkthrough หรอก Assassin's Creed ของ Nintendo แหละ
ใครผ่านไม่ได้ครับถือว่าโง่นะครับขนาดผมยังผ่านไม่ได้เลยครับ
มึงนั่นแหละ
โง่
Sensation ค่อยมาร้อยได้ก็ยี่สิบ
ขอดู
ขอโทษนะครับ
ขอดูภารกิจนี้ก็แล้วกัน
พูดกับ ผมพูดกับเพื่อนอาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับ คือพอดีผม
เออ
พูดเพอกับผู้หญิงครับ ส่วนผู้ชายช่างมัน
คือว่าพูดพอกับผู้ชายนะครับไม่พูดพอกับผู้หญิง
โอ้โห โอเคครับ อารมณ์ดี แต่คุณอาจจะไม่อารมณ์ดีก็ได้ ถ้าเล่นไปแล้วมีเสียงผมกับเพื่อนเนี่ย
Come on.
What the hell?
อ๋อดู walkthrough เอาไว้ไม่ใช่เล่น
อ๋อ ดู walkthrough ครับไม่ใช่เล่น ขอบคุณมากครับคุณปอนที่ออกความคิดเห็น
ครับ ผมว่าคุณโง่มาก เลยครับตอนที่คุณพูด
Yeah, something happened.
เปล่าครับ ผมหลงหลงลืมลืม
One big explosion. They probably heard it in...
ครับ
ไม่ลืมนะครับผมว่าคุณพูดแบบตั้งใจมากเลยเว้ย
ผมแก่ครับ ผมเลยลืม แก่ไม่แก่ก็อยู่มาสิบห้าปีครับ
เอา
โอ้โหกล่องลัง อ้าว โยนเฉยเลย เอาลังโยนให้คน บ้าหรือเปล่าลังกระดาษโยนไปใส่คนตาย
อีกถามมันถามมันจะมีคนดูไหมน่ะ
เห็นหน้ามันต้องมีสักคนแหละที่มองเห็นในคุณค่ากูแล้วก็ดู ครับแป๊บนึงแม่ ตายก่อน
สามปีขึ้นไปจำนวน จำนวนคนดู
สองคน
สองคน นี่
โอ้โห slow motion
It's Estacado! He's still alive! You motherfuckers are
ลุกลุกอยู่ดีแหละแม่
นี่หลบในกองฟางครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหแบงสุดสบายแบง
ไม่เคย เนี่ยครับถือว่าเป็นความกดดันของเกมนี้เลยก็ว่าได้คือพระเอกโหลดแสงไฟไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นจากหลอดไฟหรืออะไรก็ช่าง เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะบูในฉากไหนคุณต้อง
ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายของตัวเอง
คอยมองเอ่อหลอดไฟตามฉากนั้นให้ดีครับ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะใช้พลังปีศาจไม่ได้แล้วคุณก็จะ
โอ้ตาย
ไม่มีเกราะเลย เพราะฉะนั้นแล้วพวกศัตรูมันจะยิง แล้วด่านประมาณเกือบสุดท้ายมั้งมันจะมี ไอตัวขี้โกงครับ เออใช่ขี้โกงอะไร มันจะคอยส่องสปอตไลท์ใส่เราครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหลบหลอดไฟให้ดีครับ แล้วค่อยๆย่อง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 ไป
I'm gonna take you apart, you pussy.
ครับ ใช้ Hidden Blade เออไม่ใช่ใช้ ปีศาจฆ่ามันครับ
คุณลงเกมไปนะคุณ
โทษทีครับ อาจจะมีความผิดๆครับ เพราะผมบ้าซีรีส์ Assassin's Creed มาก โอเค ผมไม่พูดมากแต่พวกคุณรำคาญ เออ อาจจะรำคาญตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็ได้ โอเค ไม่เป็นไร ผมชอบพูดมาก
คอมเมนต์
I got a staccato. He's over here.
อย่าพูดหาพ่อ เลย
You're not so tough now, are you?
หืมมีแมวมาช่วย เอาไม่ใช่ลิง
Hello, monkey.
เล่นจบ
It's been too long.
ไม่ได้กูเริ่มเล่นอย่างแรก
Give us a hug.
I'll pass, but thanks for the help.
เว้ย เริ่มตายตาย ตายตายตาย
ฉากจบแบบชื่อว่าชื่อว่า
ชูวับชู
What's that smell?
ไม่ไม่เพลงนี้
You tell me.
ชูวับชูวับ
I came from your noggin. Or did you forget that already?
ชูวับชูวับ
Come on then. Let's move.
อ๋อจริงไหมหมอ
แตงแนงไส้เดือนโผล่มาอีกแล้ว
Check it out, monkey.
ชวบชวบ
Give us a hand with the door, would you, monkey?
ภาคแรกว่าค่อยไอ้นี่ภาพมันเป็นแบบโทนมืดๆอ่ะ
Move it, move it!
แล้วมันไม่ใช่เป็นแนวการ์ตูนแบบนี้ด้วย เออโคตรสุดยอดเลย ภาคแรกของ พี ทู บอกว่า
โอ้ตาย
เอ้า จะวิ่งยังไงเนี่ย
Ooh, lovely!
อ๋อ
Check it out, monkey! And you can use this to get some of your mojo back! Go on then, don't be shy, give it a go! Try it, don't be afraid!
เออ ใครรู้จัก วิธีวิ่งในจอยก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ คือพอดีผม ใช้อ่า ไอ emulator เออเรียก emulator ดีกว่า ที่ว่ามัน ยังไงอะใช้จอยซิกหรือจอย เพย์ ทู หรือจอย เพย์ ทรี เพื่อแปลงให้กลายเป็นจอย Xbox ครับ เพื่อให้เล่นเกมสนุก แล้วทีนี้มันให้กด
Do me a favor and see if you can open that box up there.
middle ตรง ถ้าเป็น L เออถ้าเป็น Play ทู ก็เป็น แอล สาม อะครับ แต่ผมลองกดดูแล้วมันวิ่งไม่ได้
ว่าจะ ไม่รู้จะรู้
อ้าว คุณปอนครับ คุณเล่นไปครับ ไม่แน่ผมอาจจะหยุดวอล์กคุณแล้วฆ่าคุณก็ได้
ก็ไม่ควร
เดี๋ยวกูใช้พลังปีศาจของแจ็คกี้ฆ่าแม่ง
อ๋อ
คุณคนเดียวเลยโอ้โหหมดไปครึ่งทางแล้วอ่ะ
Playtime's over, Jack.